น้อยกะ อืม น่ะ <laughs>
มักเสียงนี่แหละฮัก เต็มกำเลยพวก
อืม
เออสะใจ นี่ แหนงเป็นสีม่วงอมชมพู
อืม
โอ้ยอยากได้แบบนี้
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
ดีแซ่บเลย สวัสดีจ้า
นี่พาพี่น้องเลาะป่าหน่อไม้ไผ่กระซะตะกอน
คิดฮอดป่าหน่อไม้ไผ่กระซะแล้วเนาะ
<laughs> หลังปีใหม่มาเนี่ยที่ออกหน่อยเฮาหาอยู่บ่เนาะ
แม่นจ้ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บอกเคนสาวติ๊กก่อนไปรับชมด้วยจ้าคอมเมนต์มาคุยกันเนี่ยเด้อหลังปีใหม่พี่น้อง เริ่มงานกันหรือยังเป็นแนวใดแน่ฉลองปีใหม่ม่วนๆมีความสุขเลย หาหน่อไม้แบบนี้
ไม่
เข้ามาแล้วยังไม่เห็นเลยนี่เด้บอกเคนแหนงแหนงสาวติ๊กเห็นเลยนี่ดินี่ดิเออนี่ดิผู้ทางผู้ ทางผู้ทางผู้
อ๋อ มีคนหา
ชาร์จแบตชาร์จไฟแล้วก็ลุยงานเลยพี่น้องหลายคนกันเนาะ
ชุบ
จักแหนงสอง
หนึ่ง
แหนงน้อย
สอง
เด้ สองอีกลูกกอฮะ
เอ๊ะ
มีบ่
อืมอืม
แหนงพี่น้องจ๋า พอดี
อืม
แหนงพอดีปอก
อืม
มีหอยคนมาฮักอยู่เนาะ
แม่น
มันก็เลยแตกใหม่เรื่อยๆจ้ะ นี่ดิอีกแหนงนึง อุ้ยนี่ไงแหนงบักใหญ่บักเคน
อืม
ที่บ่เห็นแต่เลย
เลย
ต้องเบิ่งดีๆโอ้ยหลายแหนงอยู่ ต้องเบิ่งดีๆอีดีเด้ ดีๆดิแหนงน้อยๆเนี่ยก็เอาได้เลยนี่
โอ้ยมันติดกันได้ไหม
โอ้ดิ ฮักใน ยาวๆเลย เออสะใจ ต้องเบิ่งดีๆมันมืด เขาหักไง ดิ แหนงเป็นสีม่วงอมชมพู นี่นี่แหนงโอ้โอ้ตากล้องเข้ามาข้างในก่อน มันจากมืดเนาะ
มืดป่าไผ่กระซะ
แม่จ้ะบนหัวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ติ๊กจิเพนนะพี่น้องบนเนี่ยนะฮะดิ
มืดอืมอืม
แสงเข่าบ่ได้
มันหนา
อ่ะฮะ ดิแต่อีกเห็นได้แวบเมื่อกี้นี่นี่นี่เออ มันยาวเฮงก็หักเป็นสองท่อนก็ได้จ้ะ ก็เด้อทางนี้มีอีกไหม มันมีหอยคนหัก มันก็แตกเรื่อยๆบ่เห็นเพิ่มไป ก็ไม่เปิดไฟพี่น้องเอ้ย มืดตื้อๆเลยบอกเห็นวะ ยังบ่เห็นหน่อไม้เลย
นี่
ยิ่งเข้ามายิ่งมืด ผู้ใดเห็นก็เบิ่งซ้อยเนี่ยเด้อ ไทยบ่เห็น
นี่ดิ
โอ้ เยี่ยมนำก็บ่เห็นแล้ว
นี่ อืม นี่ อืม มืดที่เหลือคนฮักแล้ว คนมาหาเรื่อยๆเนาะ
แม่น
มันไผมันมัน โอ้ลัดทางเลย
แน่นอนวะ นี่ดิ
ออกไกลแท้ เจ้าเขานี่
แม่น
อืม
มาออกดักทางเลยสติ๊กยังมาก่อนโหสันดอก
ออกลัดทางเลย
มีแน่ในกอเบิ้ง ลองเบิ้งดีๆ เอออันดินี่นี่นี่อีกแหนงนึงนี่นี่นี่นั่นแหละ อีกแหนงนึงเขามาอีก ถุงมือบอกเคนกันหนามเด้อจ้ะ แม่นแล้ววะ
แม่น มือหนาม
มีอีกไหม เห็นอยู่แต่มันยังน้อยบางแหนงกันเนาะ
เบิ่งดีๆใช่
เพิ่งได้ข้อมือสองข้อมือนี่ พี่ดิโคข้างในพี่ดิมีไหมเอ่ย มาทางนี้ใครเนี่ยแจ้ง มุมเข่าเมื่อกี้เนี่ยแล้วมืดตื้อตื้อ มันบ่เห็นมีอยู่ยาวแล้วบอกเห็นนี่ เป็นหนวดละ มีแน่ทางนะ
กำลังแตกแหน่งเต้นเลยน้อยๆใช่มันน้อยเองกระดุกกระดิก
เอาไปได้บ่ อืม เลือกเอา
นี่เลย
เลือกเอาแหนงที่มันใหญ่เอาได้ค่ะเลย มีบ่ล่ะ <laughs> แหนงที่มันใหญ่เอาได้มีบ่ล่ะเลือกเอาซ่าน เพราะคือเพิ่นเลือกได้นี่ บ่มีให้เลือกเด้อยามนี่ ไปเลาะต่อเรื่อยๆจ้า
แตก
ไก่ป่าพี่น้องเห็นแหนงนึง
ไม่ป่า
ปุ๊กปุ๊ก เดี๋ยว หางดูมีแหนงเดียวนี่บอกกอนี่ เลาะมาเติบนึงเลยได้ เบอร์ได้เห็นได้ ตรงแต่มันบ่เคยออกมันก็บ่ออกจ้ะหน่อไม้หนาแรงเนาะ บ่เห็น เบิ่งดีๆโอเค มันอยู่คือจัง กิ่งมันนี่ แหนงก็ได้เขาบ่สังเกตดีๆก็บ่เห็น หาหน่อไม้ยามนี่บ่แม่นเรื่องง่ายเด้อจ้ะ มันบ่ออก มันบ่ค่อยอยากออกเนาะหน้าแล้งคือว่าแหละ กอนี่มีไม่เอ่ย มีก็ยังเป็นแหน่งน้อยๆพี่น้อง สามสี่ข้อมือเนี่ยแหละหลังเพิ่นฮัก มีคนมาหาก่อนเฮาหน้าก่อนหน้าประมาณสักสามสี่มือจ้ะ มันมีห้องร่องรอยคนหักแล้วมันแตกขึ้นใหม่แต่มันยังสั่นอยู่ พุกพี่น้องเอ้ยบัดนี้มาเห็นหน่อ
เนาะ
หน่อน้อย
น้อย น้อยก็เอา
นี่ก่อนหน้ามีคนฮักเลยนี่ดิ หน่อน้อยจะเอาว่าแต่มี หอยเพิ่นฮัก บ่ออกเพิ่มอีกนะบ่ เจอหน่ออีกแล้วเจอหน่ออีกแล้ว
เด้อ เปิดก่อน
เคลียร์พื้นที่
อยู่ข้างในสิ หน่อนึง โอเค
อืมอ่ะซักเลย
อืม
โอ้ยอยากได้แบบนี้ พอดีแซ่บเลย ไม่มีหมูอยู่บ่
นี่ อุ๊ย อืม มีหมู่มีคู่เนี่ย
ช่องมึงดู
เห็นอันเดียวโดดๆเลย หน่อน้อยนี่ก็ได้ มองเห็นแต่เด็ก
โอ้อันนี้แตกตามลำเลย เต็มลำเลย หักเลยจ้ะ
อืม น่ะ
มักเสียงนี่แหละฮัก เต็มกำเลยพวก ปั้วปั้วอยู่ในกอเด้
ตื่นกัน
มีไหมในกอมีบอกเคน มีเหนียงน้อยพอดีเลยพอดี ต้มเลยทางคุณดู เหนียงนึ่ง เดี๋ยวว่าเหนียงเท่าหนวด <laughs> เอาคือเก่ายามันบูมีนี่ เออ ยามมันบ่มี ยามมันอึดมันอยากยามแล้งนี่ค่ะ ได้ฮักได้หาถือว่าโชคดีแล้วพี่น้องวะบ้านพี่น้องนี่ค่ะ บ่มีให้เห็นเลย บ่ว่าสิเป็นแหนงเป็นหนวดเป็นหน่อก็ได้ เลาะหาสักพักแล้วจ้ะบ่ได้เพิ่มมาเบิ่งผลงานดูบัดนี้ จำงอเบิ่งดูได้หน่อยได้หลายสิ่งใด อันนี้ไผ่ป่า บ่แม่นฤดูเพิ่น เพิ่นก็บ่ออกแล้วจ้ะ แต่ไผ่กระซะนี่หันพอพอได้ พอได้หา ดิโอ้ได้อยู่นะวางเลยก็ได้ใส่กระเป้
ได้อยู่
ได้อยู่ดิ ได้แหนงกำบักใหญ่อยู่จ้ะ
ได้เมนูอยู่
อืม
สิแกงสิต้ม
โอ้สติ๊กว่าสติ๊กว่า มือหันเพิ่งกินไปเมนู ไอ้อุหน่อไม้มือนี่สติ๊กจะเอาไปต้มกินกับแจ่วกะปินะบอกกินเนาะ
อืมได้เลย นะ
เมื่อทำเมนูสู่พี่น้องกินจะบัดนี้
ได้ของยากของกินแล้ว
ได้เวลาแซ่บแล้วจ้ะพี่น้องจ้าสติ๊กเอามาต้มกินกับน้ำพริกกะปิหน่อไม้ แหนงหน่อไม้จ้ะแล้วก็ผักสด มีกระถินอ่อนมีใบบัวบก แล้วก็มีสะเดา ทอดปลานิลกับข้าวสวยร้อนๆกับบรรยากาศสิบโมงกว่ายังหนาวอยู่เลยจ้า มามาพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อจ้า มีแจ่วถึงบ่บอกเคน
ถึง เป็นยาวอยู่
แจ่วหรือน้ำพริกอืมเวลาช้อนกลางมาลงเลยเด้อ นี่มา มามาพี่น้องมา
นะ พอพื้นอย่างกันยิงขับรถกัน
<laughs> อืมหน่อไม้ ที่เราหามาวันนี้ไม่ได้แกง
หินอ่อน
อืม อืมอย่างหวานบอกเลย
โอ้มันสดเนาะ
ต้มทั้งแหนงแบบนี้ปอกมันละฟินแท้ขอบคุณครับ อืมนี่ อืมหอมยัง
ไปเรื่อย
ข้าวปลาแกะ
อากาศเย็นเย็น
เพื่อไปเพื่อมาได้กินกัน กินเกือบพอเที่ยง คือหินอ่อน
อืม
หัวบก
ครับ
ไปชอนแล้วเก็บมา ฤดูนี่ฤดู พักตามทุ่งให้ทุ่งนาก็อยากหลายอยู่เลย บ้านที่บ้านเฮาอีสานเฮาก็เอิ้นผักหนอกเนาะพี่น้อง
อืมแบบว่าบก
เจียวกะปิ แซ่บ เดามัน ดอกบ่ค่อยหลายอะ
มันเป็นใบเหรอ แตกแตกหน้าบ้านต้นเลย แซ่บ
ใบก็กินมัน
ต้นซ่าต้นลือเลยแถวนี้แถวนี้นะ อืม
อืม
สักหน่อยประมาณ กุมภา กุมภา หน่อไม้สิเริ่มออกแล้วเนาะไผ่กระชะจะออกก่อนกุมภานี่
แม่น
มีนาก็เริ่มหน่อนางดินแล้วบัดนี้
พี่เล็ก ห้าวอย่างนี้นี่
เออเจ้ามาให้นานามั้ง
ห้าวมันก็จะมาตัดลำมันบ่ หรือเห็นหมูเห็นหมาใกล้ทาง อืม
ฟังเสียงพี่เล็กไปนำพี่น้องที่ถามหา
<laughs>
อืมเด้อมีเสียง บางทีก็เห่า เห่าเป็ดเด้อ
โอ้สีแม่นบ่เคนเป็ดออกจากคอก
เห่าเป็ด ปากแซ่บๆอืม หลายปลา
ขอบคุณครับ บางคนก็เริ่มงานเมื่ออื่นนี่สิเนาะ
ใช่
เมื่อวันอาทิตย์
วันนี้ก็หลายคนน่าจะถึงที่ทำงานแล้ว
พักผ่อน
ผ่อนหนึ่งวัน
หยุดหนึ่งวัน อื่นมาแล้วจังเริ่ม
ผ่อนเอา
หลายคนก็อาจจะเริ่มตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
เอาเหือเอาแห้งไว้ลุยงาน พรุ่งนี้ก็หลายๆคนก็จะเริ่มงานวันแรกเนาะ
แม่นจ้ะ บาย
สู้ๆพี่น้องเก็บเงิน เที่ยวสงกรานต์ไม่ใช่
เที่ยวสงกรานต์
<laughs>
เขามีเป้าหมายอยู่เราต้องเที่ยวสงกรานต์มัน
ใช่เราต้องสร้างเป้าหมายเป้าหมายต่อไปคือเราจะมาเที่ยวสงกรานต์ จะได้มีเหื่อมีแฮงเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดงานบ่มีเป้าหมายมันก็ไปเรื่อยๆเปื่อยๆเด้
อืม
หาเป้าหมายเที่ยวสงกรานต์นะ สงกรานต์ใช้เงินหลายได้เขาวะ เลาะสาดน้ำนี่แหละ ปีใหม่อะกินอยู่เฮือนน่ะเด้อ สถานที่ท่องเที่ยวเนาะ
ปีใหม่ว่าเข้าดาวสงกรานต์เลาะได้
เนาะ
อืม
มันหลายมื้อ เมื่อเช้าไปเมื่อกี้ก็เห็นรถ สงสัยบ่ไกลปานใดเริ่มทยอยกลับตอนแต่เช้าๆเนาะ
ของเต็มท้ายรถมาเนี่ย
ของมันใช่รถ
อีลุงตุงนัง ฟางสติ๊ก เก็บฟางมานำเลือกฟางออกนี่ ล่างดินออกเลยฟางมันเกาะนำใบผักหนอก ผักหนอกเกิดตามทุ่งนา หนาวพี่น้อง
ลมหนาว สองมื้อนี่หนาวแฮง
ดอกไหม โอเคมากินดอก ต้นแสบดอกบัวหลายแบบนี้ ออกแต่ใบ ตัวออกดอกก็ให้ฝากให้ป้าตุ่มละ มือใหม่ก็อยู่นะมันยังน้อย
เอาอีกมากินค่อย
ก่อนจะมันสิเบิดต้นนี่ก่อนมันจะแก่มันมัน
พอได้เล็ม
ใบถ้าติ๊กก็สิเอามาลวกไว้
พอได้เล็ม แช่ฟิตไว้
ไม่ใช่ฟิตไว้
เพราะเมนูปลาดุกน้ำปลาหวานเรายังไม่ได้กินอยู่
เมื่อวานปลาดุกเบิดเลยจ้ะ
<laughs>
ไอ้จริงเส้นเมื่อวานนี่แหละไปซื้อแล้วปลาดุกเบิดได้ไอ้ไก่มา ไก่ย่างวิเชียรมาหนึ่งตัวมันเคยกินเบิดเลย
อืม
กินเมื่อคืนนี้นะ
เมื่อคืนซ้ำเมื่อคืนลงมา
กินเที่ยงกินแรง
เนี่ยก็หวานหวานเนาะ
นะ ที่อยากกินข้างนอก
ใบบัวบก
ขอบคุณครับ ต้มใส่เกลือน้ำน้อยนึง
ดีแซ่บเนาะ
ไม่นานเนี่ยมันจะออกมันๆนำหนาแรงนะคะ มันอยากจะตามว่าหนาแรงเนี่ยมันเป็นอันแนวแซ่บเลยเนาะ แต่มันเป็นอะไรดอก
ของหายากๆมันแซ่บแล้ว
มันมีส่วนนำให้ละ
เออ
เดามัน รูดแบบนี้เลย ไม่พอจ้าหนึ่งก้านสองก้านจ้าเอาใส่ถุงโป่งเลยจ้า นี่ นี่ เอาต้มเลยตั้งไว้ไม่ต้อง
ลม
ลมมันแห้ง
แห้ง แป๊บเดียวแห้งหมด
อืม อืม อร่อย มันอยู่ที่เราเลย อืม
กินเพลินๆเราต้นเนี่ย บ่ขมติดปากติดคอ บางต้นขมติดปากติดคอเด้เนาะ
อืม เออ
อะฮะ
ก็ใส่เบาเกิน
งามฮะ
สีเหลืองแป๊ดเลย ไปบ้านไหนบ้านไหน เหลืองอร่ามไปเลย
ดอกดาวเลย
รถยี่ห้ออย่างก็เออ
เอ็ม จี
เอ็มจีออกสีสันมาสวยๆ
<laughs> อ้าว
ขาวชมพู
ครับผม
ออกมาก็บ่เอาหรอก อันนี้แหละ คำคูณละ
รอขี่น้ำลูกน้ำเต้าเอาในอนาคต
แม่ รถ เป็นแค่พาหนะอย่าเป็นนำเด้ ถ้าบ่มีเงินก็เป็นหนี้เป็นสินเด้ถ้าว่าดาวเอาก็ได้มีขี่หรือขี่เนาะ เขาถึงบอกเอาใหม่ คันนี้แหละนี่ก็ขี่ไล่ใด ขี่ปันใดขับปันใดสามคนพ่อไม่รู้ พอดี บ่เป็นหนี้แล้วพ่อ เป็นไทยแล้วเด้สะ ตะกี้ก็ผ่อนคือกันแหละแต่ว่าเป็นไทยเราบ่เอาละ แม่ยี่ห้ออย่างรุ่นไหนออกมางามๆก็บ่เอา บ่แม่นหยังดอก ถ้าซื้อรถเจ้าของก็ต้องทำงานหนักๆได้แบบนี้เพื่อผ่อน
รอขี่น้ำลูกน้ำเต้าอ้าวอนาคตเขามีงานมีการทำดีๆ เขาให้ขี่ไปเที่ยวนำดัก
<laughs> หืม สิบนาทีนั่งกินอ่างพี่น้อง
<laughs> แซ่บครับ
หืม อ่างพี่น้องสำนีละบอกกิน
อืม
สำนีพี่น้องก็ว่าโอ๊ยแต่มันยั่วกันแต่ดึกแต่เช้าโอ้บ่เช้าเลยเนาะสิบโมงกว่าแล้ว
<laughs> สายแล้วเพื่อปล่อย เอาไปหาหน่อไม้แต่เช้าพุ่น
เผื่อไม่อยู่กินเผื่อแล้วเนาะ
มาเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ยแซ่บ